พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่นะฮะ สถานีรถไฟฟ้า MRT สนามไชยครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้บ่าวโบมากับสาวลาวนะฮะ ผ่านมาก็อยากให้น้องสาวลาวเห็นความอลังการของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทย เดี๋ยวบ่าวโบสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งความรู้สึกของสาวลาวว่าเพิ่นคิดจั่งใด ตามบ่าวโบมาทางนี้พี่น้องเอ๋ย ใส่ละเนาะสาวลาวเฮาเนาะ น้องเอ๋ย น้องแตงอ่อนสาวลาว สำบายดีน้องหล้า
อุ้ย
สำบายดีน้องหล้า
สบายดี สบายดีอ้าย สบายดี
โอ้ น้องฮู้ว่าอ้ายพาน้องมาไสนี่
ตอนนี้บ่ฮู้ บ่
อ้ายสิพาโตไปขาย
ว้าย <laughs> สิมีคนซื้ออยู่บ่วะ
ก็คือว่ามื้อนี้เฮาไปวัดพระแก้วนะพี่น้องเอ้ย ไปวัดพระแก้วมาแล้ว สิ่งที่เราเดินทางสะดวกสบาย เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS MRT สถานีที่เรามาก็คือสถานีสนามชัย เรามาจาก BTS นะ เรามาจากสุขุมวิท สิ่งที่เราผ่านเนี่ยมันคือความอลังการ น้องเห็นแล้วเป็นยังไง
หนูคิดว่า เฮ้ย แบบว่า
หืม แล้วทีแรกเห็นว่ามันคืออะไร มันคือ
หนูคิดว่า เอ้า มันเป็นสถานีรถไฟฟ้าเหรอ อันตอนแรกหนูขึ้นลงมาจาก ขึ้นมาจาก MRT เนาะ หนู เอ้า อันนี้คือหยัง อันมันคือบ่คือแบบสถานีรถไฟฟ้าเลย อย่างซึ่งหนูบ่เคยเห็นแบบนี้นะ เพราะปกติสถานีรถไฟฟ้ามันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกเหล็กเนาะ
เป็นเหล็ก เป็นลวดลาย
เป็นลวดลาย
มีร้านค้า แล้วก็จะมี
แม่นจ้ะ
เขาจะโฆษณา โฆษณา แต่นี่เราเห็นสิ่งนี้แล้วเราคิดถึงอะไร คิดถึงหยัง
วัด
เป็นวัดเนาะ
แม่น
เพราะด้วยลวดลายสถาปัตยกรรม
แม่น
ทรงไทย ประเทศไทยสุดยอดเด้
เนาะ เก่งมากเลยอะ
สร้างความอินเตอร์นะ เมื่อเวลานักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมาเจอ จะมาเห็นวัฒนธรรมความเป็นไทย สิ่งนี้ นี่ มาตรงนี้
ไหนๆ
อันนี้คือนะ ถ้าเป็นความคิดของอ้ายนะ เพิ่นจะจำลองกำแพง กำแพงนี่เป็นกำแพงวัดพระแก้ว หรือกำแพงอิหยังบ่แน่ใจเด้ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ฟังนี่ นี่คือกำแพงนี่น้อง
อ๋อ
กำแพงนี่ อันนี้คือประตู จำลองมา
ที่เฮาเห็น เอ้ย จริงนะ จริงๆ ที่เราเห็นประตูมันคล้ายๆ
มันเหมือนกำแพงนี่ มันเหมือนทางประตูทางเข้า เหมือนเข้าวังอย่างเงี้ย
จำได้อยู่
ถ้า FC
แม่น
รู้ว่ากำแพงนี้จำลองมาจากไหนก็คอมเมนต์บอกบ่าวโบหน่อยเด้อ มันมีทางขึ้นเนาะ
เหมือนเรา เหมือนความรู้สึกเหมือน คือเวลาขึ้นมาเหมือนไม่ใช่สถานีเลย เหมือนเราอยู่วัดเนาะ
มันเหมือนเราอยู่ในปราสาท นี่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้
แม่น เราอยู่ในปราสาท
นี่
เหมือนวัดเลยอะ
จะมีลิฟต์ด้วยนะ จะมีลิฟต์ด้วยนะ
อ๋อ
ลองให้
ด้วย
น้องลองเลี้ยวเบิ่งด้านบนนะ
ไหน อ้าว
จะเป็นลวดลายไทยเลยนะ
อ๋อ อันนี้เหรอ
เนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นลวดลายไทยเวลาเราเข้าไปในวัดเห็นไหม
ใช่
เราเข้าไปวัดโพเราจะเห็นมันคล้ายๆแบบนี้ ลักษณะตรงเสาของวัดโพจะเป็นลวดลายแบบนี้
อ๋อเหรอ
เป็นลวดลายที่เราเห็นไหมเข้าไปวัดโพ
คะ หนูเข้ามาแล้วค่ะแต่ว่า
เห็นไหมตรงเสาจะมีลวดลาย คล้ายๆแบบลายไทย
อ๋อค่ะ
พื้นก็เหมือนสามารถลงไปนอนได้ นี่แหละคือที่หนึ่งของโลกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฝรั่ง คนจีน ชาวต่างชาติมาเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นจะเก็บภาพเพิ่นจะถ่ายรูปเด้จะไปอวดหมู่อยู่บ้าน
ใช่
เพิ่นน่ะหมู่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อยากมาเบิ่ง
หนูว่า หนูว่า ฝรั่งกับคนจีนเนี่ยชอบไปวัด เวลาไปวัดนี่หนูจะเห็นแบบฝรั่งกับจีนเยอะมากหลายแฮง แล้วก็เขาจะชอบใส่ชุดไทยซึ่งตัวหนูเองก็เป็นแบบ อยากใส่มากเลยแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเวลาเช่านู่นนี่นั่นเวลาเฮาไปกับมันก็ค่อนข้างจะแพงแต่นานๆทีเราก็จะเช่าเออหนูมัก บางทีอันคิดว่าอยากซื้อมาไว้เลย
แม่นแม่นอ้ายคิดว่ากันเนาะ อ๋อ
<laughs> อยากซื้อมาไว้ใส่เลยจ้า
เสน่ห์ของคนไทยชุดไทยเวลาฝรั่งมา
แมน
เบิ่งไหมงามบ่
งาม
เป็นเสน่ห์
งามไปเบิ่งรอบๆกันนะมะนี่คือกันบ่
นี่คือวัด นี่ฝั่งนั้น น้องย่างไปฝั่งนั้น
โอ้นี่เหมือนกันคือกันนะ ซึ่งมันกว้างมากๆเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้คือแบบ
คือผสมผสานความเป็นไทยกับความล้ำสมัย
เนาะ
โห เป็นไงน้องเห็นเป็นไง
โอ้เหมือนเขามาอยู่ในวัด
เหมือนเขามาอยู่ในวัง
<laughs> เหมือนเขามาอยู่ในวัดเลยอะ ความรู้สึก
วันนี้น้องแตงอ่อนเขาใส่กางเกงช้างเลยครับ
นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งจ้า
กางเกงช้าง สนับสนุนสินค้าไทย
เนี่ยอันนี้ก็คือสาวลาวจ้า
นี่เลยครับพี่น้องครับสาวลาวแตงอ่อนดอกจำปา
สาวลาวก็มีแบบเป็นดอกจำปา เป็นดอกไม้ประจำชาติของลาว
เห็นดอกจำปา
<laughs> ร้องเพลงแล้วหนึ่ง
นี่จะมีข้อมูลด้วยนะ มีข้อมูลว่าเราจะไปไหนแล้วก็จะมีแผนที่
อืม
สิ่งที่ ตัวอ้ายมักนะหนึ่งก็คือวัฒนธรรม ความสะอาด มุมนี้ก็งาม
นี่ก็งามหมายถึงคนหมายถึงคนงาม
สาวลาวก็งาม สถานที่ก็งามเด้เนาะ
<laughs>
อันนี้เคยมาเลยบ่
บ่เคยนี่คือครั้งแรก
พออีเด้อย่าตัวเด้
เอ้าว้าว
FC เป็นเสื้อได้เนี่ย
ไม่อันนี้จริงๆครั้งแรกในชีวิตเลย
ที่มานี่นะ
แม่นจ้ะครั้งแรกในชีวิตเลย
วินาทีแรกที่ขึ้นลงจากรถไฟฟ้ามา แล้วมาขึ้นตรงนี้น้องคิดจังได
หนูคิดว่าหนูอันหนูขึ้นมาผิด
ขึ้นมาผิด
หนูคิดว่าหนูขึ้นมาวัดเลยเห็นนะ
เอาติ
เออแม่จ้ะหนูคิดว่าในวัดมีบันไดเลื่อนแล้วขึ้นมาแล้วเป็นวัดเลยหนูก็มองหาว่าทางไหนว่าหนูก็ถามเขาจ้าว่าเฮ้ยแบบอันพอดีหนูอันจะไปอันแบบว่าวัดพระแก้วใช่อันนี้ไหมคะอะไรเนี้ยเขาบอกว่าต้องออกทางประตูนู้นจ้ะหนูอันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าจ้า
อ๋อไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่น บ่มั่นใจ
แม่นหนูคิดว่าเป็นวัดอันด้วยความที่ตัวเองก็บ่เคยมาเนาะจ้ะอยู่มาไทยแบบจะเข้า6 ปีแต่ยังบ่เคยมาจ้ะ บ่เคยมา และซึ่งหนูก็อยากไปไอคอนหนูเคยไปครั้งหนึ่งแต่ว่าหนูบ่เคยเห็นตอนกลางคืนว่ามันเป็นงามจังไดซึ่งหนูอยากไปมากๆ แต่ยังบ่มีโอกาสได้ไป ไปมีโอกาสอ้ายพาหนูไปแหน่เด้อจ้า
โอ้ อ้ายสิพาไป ยินดีเด้ อ้ายยินดีเด้ อยากให้น้องได้เห็น อยากให้น้องได้สัมผัส เบิ่งดีแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
มันคือจั่งหม่องท่องเที่ยวเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ ถ้าบ้านเฮามีจั่งซี้ น้องคิดว่าดีบ่
โอ้ ดีสิ ดีมาก
ดีบ่
ดีค่ะ
เนาะ สิได้เป็นคล้ายๆ กับเจริญหูเจริญตาเนาะ เจริญหูเจริญตา ความงดงาม เบิ่งติล่ะน้อง เสา ขนาดเสาเด้ ป๊าด ไสน้องขึ้นมาหม่องใดเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาตรงไหนเมื่อกี้นี่
ทางขึ้น หนูว่าน่าจะทางนี้แหละ ทางนี้แหละที่หนู
เอา ทางขึ้นก็บ่จื่อว่าติ ขึ้นมาปุ๊บ วินาทีแรก จ๊ะเอ๋เลยบ่
จ๊ะเอ๋ หนูว่า อ้าว
อลังการเลยว่าติ
หนูคิดว่าหนูอันขึ้นมาบันไดผิดบ่เนาะอะไร หนูเดินไปถามอันพนักงานเพิ่นเลยจ้า
อลังการดีเนาะ
เออ
อ๋อ
กรุณายืนจับราวบันได และจูงมือบุตรหลานของท่าน
ถ้ายืนอย่างนี้แล้วก็ถ่ายแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ถ่ายมุมๆ แล้วก็จะเห็นอันเนี้ย ที่อยู่ในทีวีที่แบบเรามาถ่ายกันที่
อ๋อ จินตนาการ
ใช่ เหมือนอยู่ในวัดเลยนะ ถ้าบ่บอกนี่เหมือนใน
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่ง
เฮ้ย กล้องต้องหมุน กล้องต้องหมุน
กล้องต้องหมุนใช่ปะ
กล้องต้องหมุน
คนยืนเนาะ
เออ คนยืน โอ้ ความฝันถึงอดีต ณ ภพชาติที่แล้ววะ ณ ภพชาติที่แล้ว เพิ่นว่ามีบุญนี่จึงได้มาสถานที่แห่งนี้
เอ้า แม่นซะบ่
แม่น ถ้าบ่มีบุญบ่ได้มาเด้
เออ
เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้ เชิญชวนคนบ้านเฮาแหน่ ถ้าไผที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะ ให้มานี่นะ
อ๋อ ได้
เชิญชวนแหน่
อันนี้สำหรับชาวลาว อันคนที่แรงงานลาวเนาะที่อยากมา เหมือนคิดว่าแบบว่า อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ทำบุญด้วย ซึ่งส่วนมากคนลาวก็จะชอบทำบุญเข้าวัดกันเนาะ แล้วถ้าใครแบบว่าอยากแบบมากราบไหว้หรือมาทำบุญ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีวัดนะ มีหลายวัดด้วยที่ แต่ว่าอันนี้ก็คือไปแค่สองวัด วัดพระแก้วแล้วก็วัดโพธิ์ แต่ว่าวัดพระแก้วอ่ะ มันก็จะมีเสียค่าเข้าด้วย แต่ว่าวัดโพธิ์อ่ะ บางครั้งมันอาจจะฟรีก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะมีค่าเข้า แต่ว่ามันก็จะบ่แพงขนาดนั้นเนาะ มากราบไหว้ได้ อันนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นที่ทำบุญได้ด้วย แล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้
เอา ฝากช่องเลย ฝากช่องเนี่ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วก็ฝากช่องหนู ยูทูบหนูด้วยนะ พอดีหนูทำยูทูบช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า ฝากไปกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะ
เอา ลาให้หน่อย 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 ลาให้เนี่ย
โอเค แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นช่องไอโบเพิ่นเนาะ แล้วเฮามาเจอ ซึ่งขอบคุณอ้ายโบ้หลายๆ ที่พาน้องมาเที่ยวอีหยังวันนี้ ซึ่งน้องบ่เคยมา
ยินดี ยินดี
จ้า แล้วก็ โอเค จบเพียงเท่านี้แล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอ้ายโบ้ต่อๆ ไปด้วยเด้อ
โอ้ ดีใจหลาย สบายดีน้องหล่า
สบายดีจ้า
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปให้กำลังใจบ่าวโบ้และก็น้องแตงอ่อนนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์ให้บ่าวโบ้ กดกระดิ่งเนาะ สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำบายดี บ๊ายบาย โอ้โห งามหลายเนาะ